สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวดูลาวพัฒนากันอีกสูตร สูตรเดียวเลยไม่ได้ลงเยอะ <laughs> ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย โอ้ย บนล่างด้วยกันเลย สิบสี่ ทับสอง ทับหกเจ็ด ทับหกแปด วันจันทร์เนาะลืมเขียน โอ้ <laughs> วันศุกร์ เราจะย้อนดูที่สองสองศูนย์ศูนย์ห้าห้าเนาะ สองสอง ศูนย์ศูนย์ ห้าห้า สิบบวกหน่วย ร้อยบวกสิบ สิบบวกหน่วยบวกสี่คงที่ ศูนย์บวกห้า ห้าบวกห้าบวกสี่ ได้ห้า หก เจ็ด หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่ บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่ สุดท้ายกันพลาดตอนก่อนว่าจะเอาแต่สามตัว ไปเลยสิบสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า แปดชุด <coughs> จับคู่คือห้าสี่ ห้าเก้า หกสี่ หกเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า เรียบร้อย สองสามสี่ห้า สองสาม เจ็ดแปด สี่เจ็ดมาสี่เจ็ดเจ็ดสี่ ชนที่เจ็ดที่สี่ ตัวนี้สี่ตัวนี้มีเจ็ดเอาไปเลยเจ็ดสี่เนาะ ที่ที่ออกก็คือเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดสี่หลักร้อยอยู่นี่ แปดเจ็ดสี่มันมาด้วยกันเลยแปดเจ็ดเจ็ดสี่ บนล่างเลยจ้ะเอาไปสองตัวนี้แหละ หลักร้อยอยู่ในนี้ ส่วนสองสาม เต็มโอเจ็ด แปด ส่วนสองสามเต็มโอเจ็ดแปด หลักร้อยมันมาเจ็ดเหมือนเดิม ห้าแปดแปดเจ็ดห้าแปดแปดเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดไม่รู้ ห้าแปดแปด เจ็ดเจ็ดสี่เลข ว่าแม่นเลขไทยมันจะมาหาไหมงวดนี้ จะมาแปดหกแปด แปดหกแปดแปดห้าแปดนี่เลยนะ หลักร้อยได้แปดเยอะดิ เหมือนเดิม ร้อยบวกสิบ หน่วยบวกสิบบวกสี่คงที่ ก็คือเจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกสี่บวกสี่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่สี่ห้าหก สี่ห้าหก หกบวกสี่เป็นศูนย์ บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดแปดบวกเจ็ดก็เป็นห้า ห้าบวกไปห้าแต้มคือศูนย์ จับคู่กัน มาล่างมาบน จับคู่ก็คือสี่ห้า มันมาที่สี่ห้านี่ สี่ศูนย์ ห้าห้า ห้าศูนย์ หกห้า หกศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ เลขเข้าที่สี่ห้าหกศูนย์ หลักร้อยก็คือห้า หกเจ็ดแปด แปดเก้าสามสี่ ไม่ไม่เข้าเลย หลักร้อยไม่มาเลย มันมาที่สี่ห้า ข้างบนโซน ห้าหก ข้างล่างโซนสี่ มาห้าหก กับแปดเนาะ ห้าหกแล้วก็แปดสี่ หลักร้อยมันไม่เข้าหลักร้อยมันมาเอาตัวนี้เลย เมื่อที่แล้วมันก็เอาเจ็ดไปหลักร้อยอยู่ภายในสี่ตัวนี้แหละ เพราะมันมาบนล่างเนาะ มันมาที่หกศูนย์ หกศูนย์หกศูนย์เป็นล่าง สี่ห้าเป็นบน หกศูนย์ สี่ห้า สี่ห้าศูนย์เลย ศูนย์นี้บนล่างเข้ามาเป็นคู่เป็นคู่มีงวดนี้แหละผิด มีผิดงวดหนึ่งงวดนี้แหละผิดมันมาแต่ หลักมันมาแต่บน ต่อมาเลขที่ออกก็คือ ห้าแปด เหมือนเหมือนกันนี่เลย ห้าแปด หกศูนย์ สี่ห้า ศูนย์บวกสี่ สี่บวกห้าบวกสี่ เท่ากับศูนย์บวกห้า สี่บวกห้าบวกสี่ แปดชุดบนล่างด้วยกันเลย ได้ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่ง มันบวก ห้าบวกห้าบวก สี่โอ้ยเนาะขนาดเขียนปานนี้ก็ยัง สี่ สี่ห้าหก ศูนย์เลยจ้ะ หนึ่งไม่มี ลบออกก่อนมันจังบเกะกะ สายตา <laughs> สี่กับพื้นแล้ว บริเวณเติมน้ำน้ำยาลงไป ลบได้แค่เนี้ย สี่บวกห้าเป็นเก้าบวกสี่เป็นสิบ สี่ แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สามแปด จับคู่กันก็คือสี่ สี่สาม สี่แปด ห้าสาม ห้าแปด หกสาม หกแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปด สี่หางเน้นๆ บนล่าง นี่กันไว้ สี่หาง ชอบก็จัดไป สี่หางเน้นๆ บนล่างด้วยจ้ะ สงสัยมันจะมาบนล่างอยู่ แปดหาง มันจะมาห้าสาม อันนี้มันก็มาห้า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เอาหลักร้อยให้ดู หลักร้อยนี้มันผิดมาสองงวดแล้วได้ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า สาม บวกสี่ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกสี่ บวกหนึ่ง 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 ชนไปที่แปดตัวเดียว มีแปดสามด้วย หกห้าด้วย เอาไปเลยหกห้าสาม ห้าแปดห้าสามหกแปดหกสาม <laughs> มันมาแล้วไง มันมาแล้วแปดตัวเดียว มันชนไปที่แปดตัวเดียว ไปเลยแปดห้าสาม แปดหกสาม สองหาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น ดูคำเตือนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า